สตาร์บัคร้านขายทุกอย่างในเกม Roblox ที่คุณจะนึกได้ทั้งบริการรับกด game pass map นู่นนี่นั่น บริการรับฟาร์มและเติม Robux ใช่ครับรวมครบจบทุกอย่างที่ร้านสตาร์บัคเลย มีของต่างๆมากมายให้คุณไปเลือกซื้อเลือกหา ปลูกรดน้ำเก็บขายนั่นคือทั้งหมดในเกมปลูกผักนี่มันอาจจะฟังดูธรรมดาแต่บอกเลยว่าเกมนี้นั่นโคตรเพลินกับการปลูกเก็บขายนี่แหละครับที่ให้พืชต่างๆนานามากมาย หลายพันธุ์ที่เรายังไม่เคยเห็นในชีวิตจริงมาก่อน พืชยักษ์ในอีเวนต์ต่างๆที่โคตรบ้าจะเป็นยังไงติดตามได้ใน 24 ชั่วโมงใน Grow a Garden จะเป็นยังไงป้ายดู เปิดคลิปมาด้วยมหากาพย์เกมที่คนเล่นเยอะเหมือนผมตาฝาด เป็นล้านเลยเหรอพี่ Grow a Garden ผมเข้าเกมมาเริ่มต้นด้วยการโดนชักชวนให้เป็นชาวสวนมาให้ผมลองซื้อเมล็ดไปหว่านเล่นดู มันเป็นเมล็ดพันธุ์แครอทข้าวเพชรฝนตกอย่างนี้เกษตรกรอย่างผมนี่ชอบเลยถือว่าเปิดวันได้ดีและไม่นานแครอทที่ผมปลูกด้วยหยาดเหงื่อมันก็งอกเงยมาในพริบตา เอาไปขายได้เงินมาครั้งนี้ผมลงทุนเพิ่มเติมลองเอาสตรอเบอรี่มาปลูกดูหว่านเมล็ดถึงจะช้ากว่าแครอทแต่มันก็ค่อยๆโตครับเอาแครอทมาส่งขายและครั้งนี้ผมอยากทำไร่แบบชาวเหนือปลูกสตรอเบอรี่ทั้งหมดด้วยเงินที่มี แล้วก็ยืนรอให้มันงอกเงยทีละเล็กทีละน้อยนี่แหละครับความสุขจากการปลูกผลไม้คือการเฝ้ารอมันเติบโตทีละนิดทีละหน่อยและอยู่ดีๆก็มีชาวสวนจากไร่ข้างๆมาให้ของผมเป็นน้องกระต่ายสองตัวสุดน่ารักนี่แหละครับน้ำใจเกษตรกรปอรอในชีวิตจริงชาวสวนจริงๆเขาก็ทำเงี้ยแหละเขาก็ชอบแบ่งของกันนู่นนี่นั่นครับถือว่าเป็นสินน้ำใจไมตรีให้เพื่อนชาวสวนเหมือนกันไอ้ผมที่เป็นคนรักสามีอยากจับน้องเขาไว้ก็เลยปล่อยเดินลงพื้นโอ้โหกระต่ายน้อยน่ารักและความสามารถของน้องเขาคือทุกๆ44วิจะกินแครอทและราคาแพงกว่าที่ผมเอาไปขาย 1.5 เท่า ผมที่เห็นช่องทางการทำเงินอย่างนี้แล้วจึงมาช้าๆลีลอเก็บเกี่ยวสตรอเบอรี่ที่โตจะสุกงอม แล้วเอามาขายได้เงินมามากมายเพราะสตรอเบอรี่นี่ราคาแพงโคตรซื้อแครอทจำนวนมากมาปลูกในสวนรอจนโตเจ้าตัวโตของผมก็มับเข้าให้ เดี๋ยวนี่มาแครอทอะไรฟ้าลูกใหญ่โคตรเลย เอามาขายดูแต่ลูกเดียวผมได้เงินมา200 กว่าเลยครับผมปลูกแครอทแล้วหวังว่ามันจะกลายพันธุ์อีกรอบและต่อมาน้ำใจชาวสวนก็ยังไม่หมดสงสัยช่วงนี้จะหน้าทุเรียนเขาเอาทุเรียนมาแบ่งผม ผมก็รับไว้เก็บเกี่ยวผลผลิตในสวนนิดหน่อยเอาของมาขายพร้อมกับทุเรียนที่ได้มาซื้อมากระทำเอาผมอึ้งผมได้รวมๆมา20,000 กว่าเลยว้าวสงสัยหน้านี้ทุเรียนแพงแฮะ ผมก็เลยไม่รอช้าได้เงินมามากมายรอบนี้ก็ลงทุนเพิ่มเติม ครั้งนี้ซื้อเบอร์รี่เม็ดละ400มาเลย แต่เสียดายที่มันเอามาขายแค่2เม็ดแต่ได้ดอกทิวลิปมะเขือเทศ ซื้อไปซื้อมาจนเงินเกือบหมด เอากลับมาปลูกที่สวน แต่ผมยังชอบสตรอเบอรี่นี่เลยครับปลูกครั้งเดียวมันก็งอกได้เรื่อยๆของโคตรดี ดูเหมือนตอนนี้สวนของผมนั้นจะเหมือนสวนที่จริงขึ้นมาบ้างไอ้ดอกทิวลิปนี่มันขึ้นมาโด่งๆนี่เลยเหรอเอาเก็บมาขายผมก็ไม่นึกเลยครับว่าดอกไม้จะราคาแพงขนาดนี้ของโคตรดีเพราะว่าทำไมดอกไม้มันขายแพงจังเลยฟะแล้วแตงโมที่ผมได้มาซึ่งโตโคตรช้ารดน้ำไปทีเดียวอ้าวเฮ้ยแม่โมรดน้ำหายเลยครั้งนี้ผมได้เจอของแปลกมันเป็นสตรอเบอรี่ทองคำโว้ไม่เคยพบเคยเจอเอาไปเก็บขายก็ สงสัยจะเปลี่ยนแค่สีค่ะแม่ได้เงินมา100เดียวเวนเอ้ยซื้อเมล็ดหว่านลงดินแวะดูนิดหน่อยนี่อะไรวะทำไงฟะไอ้ว่าช่างแม่มแล้วการเก็บผลผลิตมาขายซื้อเมล็ดเพิ่มหว่านลงดินและชีวิตช่วงนี้ในการทำสวนของผมก็ไม่มีอะไรมากครับวนๆลูปๆซ้ำๆเรื่อยๆแต่ก็เจอของแปลกไม่พักสตรอเบอรี่อะไรลูกจะใหญ่ขนาดนั้นและเบอร์รี่นี่ที่โตมาดกดำเก็บค่อนข้างยากผมด้วยความซนเดินสำรวจสวนคนอื่นเฮ้ยมันเก็บของคนอื่นได้ด้วยแค่ต้องจ่าย Robux แล้วในสวนนี้มันมีพืชพันธุ์อะไรต่างๆนานาผมไม่เคยเห็นเลยไอ้แมวเหมียวซื้อเมล็ดแบบเบิ่มเบิ่มและรอบนี้ลุงคนขายเขาเอาเมล็ดทิวลิปมาขายเยอะผมก็ไม่รอช้าจัดมาเลยแบบเบิ่มเบิ่มคือกันใช่ครับแล้วผมใช้เวลาไม่นานนักในการค่อยๆให้สวนของเราเต็มไปด้วยพืชพันธุ์ต่างๆนานามากมายและดอกทิวลิปราคางามๆพืชพันธุ์ใหม่นี่อะไรวะผมแปลไม่ออกไม้ไผ่แต่ราคาแพงโคตรเลยผมก็กะจะซื้อไปผมก็คิดว่ามันราคาคงดีแน่ๆและในสุดแตงโมที่ผมปลูกไว้ตั้งนานก็โตสักทีลูกมันเริ่มเลยเฮ้ยโว้ซึ่งเอามาขายก็ได้ผมตกตักนึงไม่ใช่น้อยได้ต้องลูกละ 8,000 แล้วไปมาฟ้าก็แดงขึ้นอะไรวะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ได้แค่ตั้งหน้าตั้งตาทำสวนต่อไปแต่มันก็มีแท่นอะไรไม่รู้หน้าตาแปลกๆโผล่ขึ้นมากลางลานซึ่งของที่มันเอามาขายนั้นราคาโคตรแพงเลื่อนๆดูเงิน3,000ที่ผมมีติดตัวคงซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างแล้วสตรอเบอรี่กับเบอร์รี่นี่ก็เริ่มเยอะเก็บยากแล้วแพ้มันค่อนข้างดกตามภาษาเพื่อนบ้านชาวเกษตรมีคนจากฟาร์มข้างๆเอาของมาให้ผมอีกแล้วผมก็รับไว้ด้วยความเห็นว่าเขามีน้ำใจมันคืออะไรไม่รู้ครับพืชในน้ำแข็งเหรอของกษัตริย์เลี้ยงตัวใหม่น้องตัวเมนน้องเขาทำอะไรได้เนี่ยดูเหมือนจะได้ผลไม้ขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นอะไรประมาณนั้นผมเข้าใจไม่ผิดและในที่สุดต้นไผ่ของผมก็โตได้ที่สักทีแล้วทำไมมันมีอะไรม่วงๆด้วยฟะนั่นนะเอาของมาขายรอบนี้เลยถ้าผมตกตะลึงผมได้เงินมา5 ล้านกว่านี่ผมทำสวนนะครับไม่ได้แอบขายยาหรืออะไรผมเดาว่าน่าจะได้จากเพื่อนชาวสวนที่ให้ของผมมาเมื่อกี้แน่เลยซึ่งดูเหมือนจะแง่ละครับพี่แกมีตังค์ตั้ง 2,000 ล้านไปเอามาจากไหนเยอะแยะฟะนั่นนะตอนนี้การเงินสะดวกการเลือกซื้อพืชพันธุ์ต่างๆนานาไม่ใช่ปัญหาของผมอีกต่อไปผมซื้อได้แบบเบิ่มๆเลยแต่มาดูของแพงๆในแท่นนี่มีพืชชนิดหนึ่งที่ผมน่าสนใจกล้วยสีเลือดมันเล่นละ200,000เลยเหรอฟะถึงผมจะมองว่าแพงแต่ก็ลืมไปตังค์เราเยอะนี่หวะและยังเขายังให้ของผมอีกบอกตามตรงว่าเงินผมเยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วเนี่ยผมเองก็มีน้ำใจเหมือนกันได้ของมาเยอะก็เลยเอามาแบ่งให้เพื่อนมือใหม่นิดหน่อย ผมไม่ได้เสียดายนะครับแต่ทำไมมันเอาไปขายแล้วได้เงินเยอะจังฟะไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรนะถือว่าแบ่งปันกันถึงจะอยากได้เงินที่มันขายได้แพงขนาดนั้นก็เถอะซื้อเมล็ดเพิ่มเติมให้ไม่รู้ช่วงนี้มันเกิดอะไรขึ้นผมขายพืชได้เงินเป็นแสนเลยนี่แหละครับที่เรียกว่าช่วงเวลากอบโกยแล้วก็ขอบคุณผู้อุปการะใจดีเอาสปริงเกอร์มาวางไว้ให้ ชีวิตในการทำสวนของผมต่อจากนั้นก็ไม่มีอะไรมากเก็บผลผลิตขายหาเมล็ดใหม่ๆมาปลูกครั้งนี้เป็นต้นแอปเปิลครับชีวิตช่วงนี้ไม่ได้หวือหวาอะไรครับเก็บสตรอเบอรี่อยู่อย่างนั้นวนไปดูเมล็ดรอบนี้ลุงเขาเอาอะไรมาก็โว้ เมล็ดถั่วนี่แต่ราคาแม่ม10 ล้านเลยผมจะไปหาเงินจากไหนมาซื้อขายของก็ได้ทีละไม่กี่พันไม่กี่พันชีวิตชาวสวนกันเงี้ยแหละครับการเงินก็มีปัญหากันบ้างผ่านไปไม่นานกล้วยสีแล้วของผมก็สุกงอมจนได้หัวสีเนื้อแบบนี้โค้งๆแบบนี้ทรงแบบนี้ใช่เลยก็กล้วยสีเลือดไงครับคิดอะไรกันไปไกลเนี่ยเอามาขายให้ลุงอีกคนโว้ลูกละหมื่นของโคตรดีนี่แหละเขาเรียกว่าเพื่อเศรษฐกิจของจริงผมก็เลยประคบประหงมรูปคำผลนี้เป็นอย่างดีตัดภาพมาอีกทีฟักทองที่ผมปลูกไว้ก็โตเต็มวัยเอามาขายได้ราคาดีอยู่นะบอกตามตรงหลังๆสตรอเบอรี่ที่ผมไม่ค่อยเก็บแล้วครับเก็บทีมาได้เงินน้อยอ่ะแถมเก็บแป๊บๆมันก็เต็มกระเป๋าแล้วแต่ไม่เป็นไรปลูกไว้ประดับสวนแล้วการพืชพันธุ์ยิ่งน้อยๆอยู่ฮู้มะเขือเทศสีรุ้งหลังๆเฮียขายเมล็ดไม่เอาเมล็ดจำๆมาขายให้บ้างเลยอ่ะเอาแต่อะไรไม่รู้มาขายแล้วผ่านไปไม่นานแอปเปิลของผมก็โตแล้วข้ามวันข้ามคืนเกษตรกรอย่างผมก็ยังทำอะไรต่างๆนานาเหมือนเดิมเก็บผลผลิตไปเอามาขายแล้วก็ซื้อเมล็ดมาหาปลูกใหม่ใช่ครับชีวิตมันก็วนลูปอย่างเงี้ยแหละแล้วต้นมะพร้าวของผม 20% นี่มาโตขนาดนี้เลยเหรอฟ้าแล้วผมจะขึ้นไปเก็บยังไงล่ะเนี่ยแล้วตอนนี้ผมก็เพิ่งมาเห็นว่าตรงนี้มีร้านขายไข่อยู่ด้วยแต่โดยจำนวนเม็ดเงินที่ผมมีไม่ค่อยจะเยอะสักเท่าไหร่แต่จัดไปเอาแค่ไข่สีขาวธรรมดานี่พอแล้วกันแล้วก็ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรที่ตั้งอยู่ข้างๆกันแต่ทำไมราคาของแต่ละชิ้นนี่มันแพงจังเลยฟะโว้ แต่ถึงจะแพงผมก็ซื้อสปริงเกอร์นี่มาของโคตรดีใช่ครับพืชมันก็ต้องการการรดน้ำการลงทุนในสปริงเกอร์จึงเป็นอะไรที่คุ้มค่าขายของล็อตใหญ่ได้เงินมา200,000แบบงามๆเอาไข่มาวางฝากรอ10 นาทีให้มันฟักยาวไปครับมาร้านอุปกรณ์การเกษตรถ้าเจอบัวรดน้ำผมก็ไม่พลาดที่จะเก็บมาซื้อตูนไว้แต่ตอนนี้สปริงเกอร์ผมยังทำงานได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังไม่ต้องใช้ก็แล้วกันเวลาผ่านไปนานอยู่แล้วผมก็เพิ่งรู้ว่าเกมนี้ถ้าออกเกมไปแล้วผลไม้ที่เราปลูกไว้มันก็ยังโตได้ไอต้นมะพร้าวผมนี่แม่งก็โตโคตรสูงเลยผมจะขึ้นไปเก็บยังไง สูงขนาดนั้นน่ะซึ่งเกมนี้ก็ทำส่งจริงจริงๆครับผมต้องขึ้นในปีนเก็บมะพร้าวเป็นลิงเลย ซึ่งกว่าจะขึ้นมาได้ก็ได้ผมลำบากอยู่พอควรเราก็ต้องไล่เก็บทีละลูกทีละลูกอยู่อย่างนั้นแล้วไข่นี่ล่ะฟองแรกผมได้เจ้าหมาตัวน้อยมาตัวหนึ่งที่ความสามารถของน้องเขาคือจะสุ่มคุมเมล็ดขึ้นมาและเจ้ากระต่ายจากไข่อีกฟองแต่มันซ้ำอ่ะผมจึงปล่อยเจ้าหมานี่ไปเดินเล่นอยู่ตัวเดียวพร้อมกับกระต่าย2ตัวที่ผมเลี้ยงไว้นานแล้วมาร้านขายไข่อีกครั้งครั้งที่ผมเจอไข่แร่มาขายจึงมาช้าๆลีลอรีบจัดเลยทันทีแล้วผมก็แวะไปร้านเครื่องมือการเกษตรนิดหน่อยซื้อเสียมาย้ายกล้วยสีเลือดเอามาไว้ข้างนอกก็แล้วกันเพราะว่ามันทำกับข้าวโพดได้ผมเก็บกล้วยค่อนข้างยากซึ่งไข่แร่ที่ใช้เวลาฟักประมาณ2ชั่วโมงครับรอยาวไปเดี๋ยว ต้นกระบองเพชรนี่ผมปลูกได้แป๊บเดียวนะมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอผมเดาได้แล้วมันต้องกลายเป็นต้นกระบองเพชรยักษ์ใหญ่แน่ๆและต้นไผ่นี่ก็อย่าได้ดูถูกถ้าเจอลุงคนขายก็เอามาเลยมาขายเมื่อไหร่ให้รีบคว้าไว้ทางร้านเลยครับเพราะแม่งราคาดีโคตรแถมปลูกง่ายขายของด้วย แล้วกระบองเพชรนี่แม่งก็โตมาใหญ่จริงลำบากก็ขึ้นไปเก็บอีกโอ้เก็บยากจริงครับกว่าจะได้แต่ลูกมาแต่ราคาที่ขายได้ก็ถือว่าหายเหนื่อยเลยแหละผมได้เห็นแบบนั้นจึงมาคบประงมรดน้ำให้แบบเยอะๆเลยถึงมันจะเก็บยากหน่อยแต่ค่าได้ราคาดีผมก็โอเคหน้าหนาวมาถึงแต่ชีวิตผมก็ยังวนลูปอยู่เหมือนเดิมเก็บผลไม้อย่างขยันขันแข็งตามเคยผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันครับว่าร้านเจเครื่องมือนี่แกจะมี quest ประจำวันให้ผมทำด้วยซึ่งผมก็ทำ quest เจแกไปเยอะแบบไม่รู้ตัวจนเหลือแค่ปลูกแก้วมังกรผมเจอแก้วมังกรมาปลูกรดน้ำให้มันสักหน่อยโว้ตอนนี้ผลไม้อะไรกันฟะผมว่ามันชักจะหลุดโลกไปไกลแล้วนะแต่มันเป็นไรหลุดโลกแบบนี้เลยผมชอบแล้วก็ความใจดีการเกษตรตามเคยผมได้ผลนี่มาด้วยเขาให้ผมมาแล้วผมจะทำไงได้เขาอุตส่าห์ให้มาคนขี้เกรงใจอย่างผมเขาบอกให้ขายเลยขายให้เลยผมก็เลยขายครับ ราคามันก็เฮ้ยผมไม่นึกว่ามันจะราคาดีขนาดนี้มันขายได้เป็นพันล้านเลยแล้วผมจะเอาเงินไปใช้ยังไงหมดฟ้ากันหลักหน้าผมก็ใช้ไม่หวานไม่ไหวแล้วผมเองก็ดีใจโคตรเลยขอบใจพี่ชายคนนี้ไปชุดใหญ่เข้าใจดีโคตรซึ่งก็ขอบคุณทุกคนครับที่เอาของกันแบ่งปันให้ผมนู่นนี่นั่นมากมายทำให้เด็กน้อยตาดำๆอย่างผมนี่แอบน้ำตาเล็ดไม่ใช่น้อยผมได้ของจากแต่ละคนให้มาอย่างเยอะให้ผมมาเอาซะผมใช้ไม่หวานไม่ไหวเลยครับแต่ละอย่างนี่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าเขาไปหามาจากไหนแล้วก็ตัวนี่ได้มาอีกซึ่งความสามารถคือมันจะขุดดินขุดทำไมวะไม่รู้ว่าผมก็เอามาเดินเล่นในสวนนี่แหละเพราะแต่ละตัวผมก็เห็นทำอะไรไม่ค่อยจะได้สักเท่าไหร่และทุกครั้งที่ผมแวะมาร้านขายอุปกรณ์คนตังเยอะอย่างผมก็พลาดจัดเหมาหมดทั้งร้านยกเว้นในเครื่องมือหัวใจเอาไว้ล็อกผลนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรแถมราคามันก็แพงด้วยเห็นอย่างนี้ผมก็เสียดายเงินเป็นนะแล้วก็ปักสายล่อฟ้าลงไปที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรได้มันคงเป็นของดีสักอย่างเนี่ยแหละครับผมว่าในระหว่างที่ผมใช้ชีวิตทำไร่ทำนาทำสวนอยู่พี่ชายคนนี้ก็ได้เอาของมาให้ผมและบอกว่าให้ผมเอาของที่เขาให้เอามาให้นกฮูกตรงนี้ซึ่งนกฮูกมันก็จะเอาเข้าไปกินแล้วมันก็จะสะสมคะแนนแล้วผมก็จะได้ของจากการสะสมคะแนนครับโอ้ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยซึ่งมันจะต้องเอาผลไม้ที่เป็นออร่าพระจันทร์เท่านั้นซึ่งเอาจริงมันก็มีในสวนผมเยอะแหละแต่ผมขายเกลี้ยงเลยเพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับและต่อจากนั้นชีวิตของผมก็วนลูปไล่เก็บพืชผลเอาไปขายหาเมล็ดใหม่ๆมาปลูกเพิ่มเติมปักสปริงเกิลลงในสวนร้อยผลผลิตงอกงามแล้วก็วนลูปเอาไปขายอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆเป็นวงจรอุบาทและในที่สุดไข่ของผมก็เตรียมฟักแต่ นผมได้ลูกเจี๊ยบมาหมดเลยเฮ้ยแล้วก็ได้แมวน้อยนี่มาเลยเอามาเดินเล่นแต่ในสวนทำอะไรไม่ได้มากครับทุกๆ40วิน้องเขาจะนอนทิ้งตัวแองแมงลงพื้น แล้วมันก็จะมีเขียนทำให้พืชโตเร็วขึ้นก็แค่นั้นแหละเราจะว่าไปผ่านไปก่อนนานแล้วทำไมแก้วมังกรผมมันโตแค่นี้เองอะผมที่โมโหก็เลยอัดน้ำรดไปแบบเบิ่มเบิ่มแล้วมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าถ้าเอาบัวรดน้ำรดมันไปเรื่อยมันจะโตเร็วแบบโคตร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 เลยเฮ้ยทำไมผมไม่รู้อะไรแบบนี้มาก่อน ผมนึกว่ารดน้ำนานๆทีก็พอแบบเหมือนในชีวิตจริงอะไรเงี้ยเขารดกันวันละครั้งสองครั้งอะแต่ด้วยน้ำใจชาวสวนตามเคยครับก็มีคนมาช่วยผมรดน้ำอีกแล้วผมก็ได้ข้อมูลใหม่ๆอัปเดตเข้ามาในสมองว่าไอ้บัวรดน้ำนี่มันทำได้แค่ต้นโต ส่วนสปริงเกิลมันทำให้ผลโตไวเท่านั้น โอ้โหผมก็ว่าอยู่ทำให้ผมปักสปริงเกิลไปเท่าไหร่มันก็ยังไม่โตสักทีส่วนผมใช้เวลาไม่นานลุมรดน้ำจนในที่สุดแก้วมังกรของผมก็กลายเป็นโตเต็มวัยแล้ว แล้วเพื่อนชาวสวนของผมก็ใจดีให้กบกับผมมาตัวหนึ่งทำรายได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอามาเดินเดินเล่นในสวนเนี่ยแหละ ถึงแก้วมังกรผมจะต้นโตแล้วแต่ก็ต้องรอให้ลูกมันโตอีกแค่ซึ่งก็ดูท่าจะนานเลยครับ เวลาผ่านไปในสวนมันก็เริ่มออกผล แต่ก็ยังเก็บไม่ได้อยู่ดี รอยาวไปครับ เขาให้ของผมอีกแล้ว ไอผมก็แน่นอนครับ ขายทำไงได้อ่ะผมกลัวมันเน่าอ่ะ และหลังจากที่ผมประคบประงมแก้วมังกรมันนานในที่สุดก็เก็บได้สักที และเมื่อเก็บได้ปุ๊บผมก็ไปรับ quest จากสาวขายอุปกรณ์ สิ่งที่ผมได้มาคือถุงสุ่มเมล็ดพืช ซึ่งผมสุ่มได้ฟักทองเนี่ยนะ แม้แต่ก็ไม่เป็นไรครับเป็นเรื่องดวงก็ไม่ว่ากันและเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผ่านมาไม่นานผมก็ได้ผลไม้หน้าตาแปลกๆมาอีกอันหนึ่งนี่มันพริกอะไรกันฟะเนี่ยเอาไปขายก็ได้เพิ่มมาอีก 2,000 ล้านเลยเฮ้ยโว้นี่ผมมันจะมีเงินเฟ้อเกินไปแล้วนะและตอนนี้เกมมันก็อัปเดตมาใหม่พอดีด้วยครับซึ่งผมก็เจอเมล็ดพันธุ์ใหม่มันก็คือเห็ดนี่ปลูกลงดินรดน้ำแล้วก็บึ้มแม่งกลายเป็นเห็ดยักษ์และอีกอย่างที่มาใหม่และผมก็โคตรชอบ คืออุปกรณ์ตกแต่งสวนทำไมจิตวิญญาณสถาปนิกของผมมันบอกกับผมว่าไหนๆเงินก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้ว เอามาตกแต่งสวนไปเลยสิ ใช่ครับและเสียงในหัวผมก็สั่งให้ผมซื้อเหมาทุกอย่างในร้านตรงนั้นแล้วจะว่าไปมันเอามาตกแต่งสวนยังไงวะผมเดินไปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคนตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นก็ยังไม่เจอว่าผมจะกดปุ่มอะไรยังไงเพื่อจะตกแต่งสวน แล้วก็ไปเจอปลามันสามารถขยายสวนให้ใหญ่ได้ด้วยอู้อันนี้ดีเลยครับ แต่ยังก่อนดีกว่า ตอนนี้พื้นที่ในสวนผมมันก็เหลือเยอะแล้วไม่รู้จะปลูกอะไรแล้วเนี่ย เก็บเห็ดที่ปลูกไว้จนโตเต็มวัยเอามาขายแม่มได้มา18ล้านเลย ของโคตรดี อันนี้เห็ดนะครับไม่ใช่เห็ดเมาหรือเห็ดอะไรทำไมมาขายได้ราคาดีขนาดนี้อ่ะแล้วผมก็ถามคนในเซิร์ฟไปว่าจะตกแต่งฟาร์มตกแต่งยังไงเขาบอกกลับมาว่ากด B แล้วก็ได้แล้ว เอาเหรอได้เวลาสถาปนิกผมก็ตกแต่งด้วยความคิดที่แบบว่าแบบนี้แหละมันสวยด้วยของที่มีค่อนข้างจำกัดผมเริ่มด้วยการวางบ่อน้ำปูทางส วยๆวางฟางสักหน่อยปักไฟเพิ่มแสงเพิ่มโทนให้มันอบอุ่นและฟางของผมมันก็น่าดูมากขึ้นเอาเก้าอี้มาวางเอา feel ให้ดูมีบรรยากาศอบอุ่นเพิ่มเติมและนี่ก็คือสวนของผมที่ตกแต่งแต่น่าเสียดายของตกแต่งมันขายแบบจำกัดด่าเวลามานาวใหม่ผมจัดเหมาให้หมดเลยพักการตกแต่งกลับไปสู่ชีวิตการทำสวนกันต่อเฮ้ยนั่นมันฝาแฝดเหรอไม่นานก็มีพี่ชายใจดีเอาสัตว์มาให้ผมเขาบอกว่ามันใช้ดีกว่าแม่นผมก็เจอคนง่ายแล้วก็เอาน้องมดมาเดินเล่นในสวนต่อจากนั้นผมก็ทำฟาร์มยาวไปครับผ่านไปไม่นานผมก็ได้ของจากเพื่อนชาวสวนของผมแต่ผมก็ไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไรแล้วจะคิดว่าจะล็อกไว้เก็บสะสมก่อนแล้วกันว่าผมได้อะไรมาจากคุณผู้ชมบ้างผมเลยลองลงทุนซื้อเครื่องมือล็อกนี่มาแต่มันใช้ยังไงวะมันจะเอามาล็อกผลไม้ยังไงอะกดไปกดมาเอาจริงๆมันไม่ต้องใช้ไอ้เครื่องมือล็อกเวนนี่ก็ได้ครับแม่มคลิกขวาก็ล็อกได้แล้วแม่เขินเลยเขินได้พอเปลืองตั้งอีกต่างหากแล้วนั่นมันอะไรฟะนั่นแต่ข้าวสวนคนอื่นเจอแต่ของแปลกๆแฮะจักแต่ตัวมันเริ่มผืนหน้าตาแปลกๆเนี่ยมีแต่ของแปลกๆในสวนเรายังไม่มีทั้งนั้นน้ำใจจากเพื่อนชาวสวนอีกครั้งพี่แกให้กบเรืองแสงกับผมมาเขาบอกว่าเห็นผมใช้กบเอานี่ไปใช้แทนดีกว่าโอ้โหซึ้งใจครับใจดีเกินกับงามๆเลยต่อมาผมมาที่ร้านขายเมล็ดพันธุ์เจอเมล็ดองุ่นซึ่งดูเหมือนจะอัปเดตมาใหม่ผมก็เลยจัดการเอาปลูกในสวนสักหน่อยแล้วผมกับเพื่อนชาวสวนก็ช่วยกันรดน้ำจนมันโตซึ่งก็หมดน้ำไปเยอะอยู่กว่าจะโตได้เนี่ยแล้วด้วยความรักและห่วงใยในพืชผลในสุดมันก็ออกเป็นองุ่นให้ผมเก็บได้สักทีลองเอามาขายดูได้ลูกละ12,000ผมเลยเกิดคำถามในใจว่าทำไมมันน้อยจังฟะนี่ยังไม่คืนทุนค่าน้ำที่ผมลดให้มันโตเลยนะครับเนี่ยแม่งลดไป10 อันหมดไปเป็นแสนๆน่ะแล้วก็เหมือนเดิมเลยครับทำฟาร์มไม่มีอะไรมากเก็บแต่ละอย่างแต่ละอย่างวนไปถ้าถึงชีวิตจริงการทำฟาร์มจะต้องกันแดดแต่ถ้าทำฟาร์มในเกมแบบนี้ต้องกันแสงสีฟ้าเท่านั้นครับโดยออฟตัสที่มีเลนเลน่าเอ็กเอมเบอร์ที่ป้องกันแสงสีฟ้าได้อย่างหมดจดปลูกผักฟางเงินได้อย่างหายห่วงใช่ครับใส่โค้ด MIUMA จะได้ส่วนลด100 บาทและตอนนี้ของตกแต่งใหม่ๆก็มาขายอีกแล้วครับก็เลยจัดไปเหมาให้หมดสวัสดิ์หนึ่งผมจะทำสวนสวยๆของผมให้ได้เลยและไอ้ถั่วนี่แม่มาครั้งเดียวตั้งแต่นานมาแล้วก็ไม่ยอมมาให้ผมเห็นอีกเลยอ่ะอยากซื้อต่อมาคือพระจันทร์เต็มดวงกลับมาอีกครั้งพร้อมกับร้านค้าของราคาแพงที่ผมรอคอยโอ้โหแม่แพงจริงครับแต่ผมก็เริ่มในการซื้อเมล็ดเบอร์รี่ก่อนแล้วก็ถุงสุ่มเมล็ดพืชนี่ก็พลาดไม่ได้ผมว่าของมันดีแหละในนี้แล้วก็ที่เหลือในร้านค้าเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ด้วยความเงินเหลือผมก็เลยจัดมาเหมาให้หมดเข้ามาได้ส่วนผมแวะเก็บเมล็ดนิดหน่อยแล้วผมก็ได้ผลไม้ออร่าพระจันทร์มาก็เลยเอามาให้น้องคู่กินชิแต่ไม่ได้ถุงเมล็ดอีกหรอฟะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมก็ยังมีของที่ซื้อมาอยู่เปิดมายังไม่รอเช้าโว้ผมเริ่มต้นด้วยการได้ของ mythic เลยถึงจะไม่รู้ว่าคือตอนเวรอะไรก็ตามและอันต่อไปก็เป็นของธรรมดาธรรมดาและไอ้กองเวรนี่ทำอะไรได้วะอ๋อ มันคือกล่องสุ่มของตกแต่งครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ซึ่งผมก็ต้องเอามาวางตรงนี้รอกล่องมันแตกแท่งดาวนี่คืออะไรวะผมก็ไม่รู้แฮะจากนั้นผมก็วางมันเลยทั้งหมดที่ผมได้มาแล้วก็ซื้อบัวรดน้ำนู่นนี่นั่นจากแรกที่ผลโตออกมาเลยคือดอกไม้ครับแค่นี้หรอแต่ขายได้เป็นแสนเลยแต่ก็อย่าลืมไปว่าผมซื้อถุงสุ่มไปแล้วมาตั้ง200,000กว่าเลยนะเฮ้ยอย่างนี้มาขาดทุนกันชัดๆต่อจากนั้นผมเจอผลไม้ออร่าพระจันทร์ในสวนผมอีกแล้วผมก็เลยไม่รอช้ารีบเอาป้อนให้นกฮูกอย่างไวชีขายแค่หนึ่งเองอ่ะผมก็เลยลองค้นๆดูในสวนอีกรอบจากแถวต้นเบอร์รี่เนี่ยแหละผมคิดว่าต้นเบอร์รี่ในโลกของผมนั่นเหมือนจะมีโอกาสในการเป็นออร่าพระจันทร์มากกว่าต้นไม้ไหนๆในสวนเมื่อเจอแล้วผมก็ไม่รีหรอเรียกมาให้นกฮูกกินทันทีจากนั้นก็ได้มาแล้วถุงเมล็ดผมได้ไปเหมือนเห็ดอะไรสักอย่างทำไมต้นมันเล็กจังฟ้าแถมโตเต็มไว้แล้วก็ยังเก็บไม่ได้อีกเหรอแต่ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไม่ได้มันคงมีอะไรสักอย่างนั่นแหละและผลไม้ระดับ mythic ของผมก็โตเต็มวัยพอไปขายด้วยความตื่นเต้นคิดว่าต้องได้เงินเป็นล้านแน่เลยผลไม้ระดับ mythic เลยนะแต่ก็ไม่ครับได้มาแค่20,000เองเฮ้ยให้น้อยจังอ่ะแต่ทำไงได้ยายก็ต้องปลูกกันต่อไปกลับไปทำสวนกันต่อโอ้กล้วยนี่อันเบอร์เริ่มและเห็ดของผมเหมือนมันจะมีเห็ดเล็กๆงอกออกมาข้างๆเพียบเลยซึ่งผมดูเหมือนจะต้องเก็บไอ้เห็ดเล็กๆนี่ไปขายซึ่งก็ฮะผมไม่ได้ตาฝาดไม่ใช่ไหมมันขายได้แค่200เองโกงผมปะเนี่ยลุงถ้าขายถูกขนาดนี้ผมเอาแครอทมาปลูกไม่ดีกว่าเหรอไม่นานกล่องของตกแต่งสไตล์พระจันทร์ของผมก็พร้อมเปิดผมได้มาเหมือนอุโมงค์ทางเข้าอะไรเถื่อนนะผมก็เลยเอามาติดไว้หน้าปากทางของสวนไม่รู้สวยเปล่าวะคงสวยแหละครับเอาติดไว้ก่อนนะเดี๋ยวผมได้ของตกแต่งเยอะๆหมดเลยจะตกแต่งให้สวยๆเลยคอยดูร้านค้าของตกแต่งเอาของมาเติมอีกแล้วผมก็เลยพาก็เลยจะเหมาหมดร้านพร้อมเอากล่องทั้งหมดที่ผมได้มาเปิดเรียงกันแบบมากมายบอกตรงๆผมโคตรตื่นเต้นเลยอยากรู้ว่าจะได้อะไรมาตกแต่งสวนเพิ่มเติมเพื่อนชาวสวนผมก็ให้ของผมมาอีกแล้วผมก็ไม่อยากเอาไปขายเพราะเงินมันใช้จะเยอะเกินก็เลยขอเก็บสะสมไว้ก่อนครับใช่และใครให้ของมาผมก็จะเอาปักใจเก็บไว้แบบนี้แหละถือว่าได้สะสมเป็นของที่ได้มาจากเพื่อนชาวสวนและคราวนี้กูเจออะไรอีกวะเนี่ยนี่มันต้นไผ่อะไรอย่างไรเซเบอร์โอ้โหเดี๋ยวข้าก็ได้มาผมที่นี่ยังเป็นสวนอยู่ใช่ไหมผมเรียกว่าเหมือนป่านงดิบหรืออะไรสักอย่างที่มันสามารถกินคนได้อะผมไม่เคยเห็นใครปลูกสวนหน้าตาแปลกๆแบบนี้มาก่อนเลยครับพูดจริงราคาขายของตกแต่งเอาของก็เพิ่มอีกแล้วแล้วก็เหมาหมดเลยครับแล้วก็มาเอาดูกล่องที่ผมเปิดไว้กันดีกว่าอย่างแรกผมได้ป้ายมันเขียนไว้ว่ากำลังถ่ายอยู่ยิ้มหน่อยสิโอ้ดีเหมาะกับผมนี่นะครับเดี๋ยวมาติดไว้หน้าสวนดีกว่าส่วนต่อมาเป็นของตกแต่งสไตล์ dark ๆอ๋อผมได้หมดแท่นไฟบูชายัญอะไรสักอย่างอันนี้ไม่น่าเหมาะกับคนสวนผมที่ผมอยากได้นะต่อมาเป็นป้ายระวังหมาผมไม่ได้เลี้ยงหมานะครับแล้วต่อไปก็เป็นกล่องสุ่มคนแค่ทั้งห้า ดูทรงผมคงต้องหาอีกเยอะเลยล่ะในระหว่างที่ผมกำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ดีท้องฟ้าก็เริ่มมืดลงนะเป็นสัญญาว่าจะมีร้านค้าของแพงมาขายอีกแล้วใช่ครั้งนี้ผมก็รอเหมาหมดร้านเลยครับทั้งไข่ทั้งหมาทั้งแมวทั้งผลผลิตต่างๆอันนี้แมวพระจันทร์ผมไม่รู้นะครับว่าทำอะไรได้มากมายนะแต่ไอ้ตุนนี่ประโยชน์น้อยยิ่งกว่าผมไม่รู้ว่าขุดเพื่ออะไรผมจะเอาแมวพระจันทร์นี่มาวางไว้ในสวนใช่ก็มันน่ารักดีอะความสามารถก็เหมือนแมวปกตินั่นแหละครับแค่เพิ่มอะไรนู่นนี่นั่นนิดหน่อยเอาว่าช่างมันก็แล้วกันแล้วก็ ฟักไข่พระจันทร์หวังว่าผมจะได้ตัวดีๆนะในระหว่างนั้นก็มีเพื่อนชาวสวนมาให้ของผมอีกแล้วขอบคุณครับไม่ต้องห่วงนะครับผมเก็บไว้ในตัวเป็นอย่างดีโดยการกดหัวใจร็อกเอาไว้เดี๋ยวไว้ขาดสนเมื่อไหร่ผมจะเอามาขายแน่นอนก็ไหนดูซิดูกล่องสุ่มผลของผลกันหน่อยได้ต้นมินแล้วก็เห็ดเวนนี่อีกแล้วต้นมินนะพอมีรู้นะมันจะราคาแพงแต่เห็ดเวนนี่ไม่ต้องเลยครับต้นมะพร้าวนี่ผมเริ่มปลูกเยอะขึ้นมันก็เริ่มลำบากต่อการเก็บมากๆอ๋อวันนี้สัตว์ไหนเป็นลิงไหมครับผมจะจ้างมาเนี่ยแล้วก็ผลไม้ที่เป็นออร่าพระจันทร์ปอยไฮโนคูกนี่เก็บเกี่ยวผลผลิตปีนต้นไม้ไปเก็บมะพร้าวใช่วนอยู่อย่างนั้นซ้ำๆเรื่อยๆแต่มาผมก็เริ่มรู้สึกว่าทำไมผมยิ่งทำสวนยิ่งขาดทุนวะดีนะผมมีเงินเยอะครับผมคิดว่าถ้าผมใช้เงินตัวเองผมคงขาดทุนยับแน่ๆพอผมซื้อสปริงโกชีก็หลายแสนแต่ผลไม้เอามาขายทีมาได้แค่นิดเดียวเองเอาละครับต่อให้มีเงินพันล้านผมก็ใช้หมดได้บอกเลยหาเพื่อนอะไรมาปลูกเพิ่มเติมในสวนของเราและนั่นก็เป็นทั้งหมดใน4ชั่วโมงใน Grow a Garden ส่วนใครที่มี trick อะไรในการหาเงินได้เยอะๆก็แนะนำกันได้นะครับผมดูทรงแล้วเงินที่ผมมีตอนนี้คงหมดไม่เกิน EP หน้าแน่ๆแล้วก็คลิปนี้ผมขอ200ไลค์ก็แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับไป